สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องนภาครับ
สวัสดีเจ้า
ครับวันนี้เรามาช๊อปปิ้งประจำเดือนนะครับ
โอ้โห
นภาเห็นซูบักนะครับ ลูก
หัวอุ้มมาได้เกมไปค่ะยังดี
เท่าไหร่ครับคุณแม่ครับกี่หมื่น
สองหมื่นสามค่ะ
สองหมื่นสามนะครับอ๋อ
โอ้โห
ครับ
หนักมากเลยค่ะ เอาไป
จะเอาอะไรบ้างครับ
เอาไปไม่ได้นะคะวันนี้
ใช่ครับ
เราไปซื้อผักกันดีกว่าค่ะอันนี้ค่ะไปซื้อหอมค่ะ พี่หลงพี่ไงผักน้ำ
อ่านี่ไงครับผักหนามนะครับโอ
เก้าพัน้เก้า
เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบวอนนะครับ นี่นะครับผักเยอะแยะเลยนะครับ กระเทียม
เอาข้างในๆนะคะ
พันห้านะครับ
อ๋อ เดียว แอบเจ้าสบายใจกินน้ำ อะไรนะ เห็ดไหมคะเห็ดเห็ด
พริกไม่เอาหรอครับคุณแม่ครับพริกอ่ะ
หน่อไม้ฝรั่งก็มีนะคะเนี่ย โห
อ่าห้าพัน
อ้วนมากเลยค่ะ
ห้าพันนะครับ
อุ้ยขนาดเลยเจ้า
ครับ
เห็ดเยอะไหมเจ้า
น้องนภา มีเอาแกงวันนั้นหมดแล้วครับแม่ครับ แม่ครับพริก
เขียว
สองพันกว่านะครับ
เอาเฮ็ดอันนะเจ้าเนาะ
เจ้า
อันนี้เอาไปกินกับน้ำพริกไหมคะ ไหน
อ้าวสรุปแล้วจะเอาเห็ด สองแพ็คใช่ไหมครับ
ถูกต้องเจ้า
เอาไปต้มเค็มกับน้ำพริกนะครับ
แต่ จะหาที่สวยที่สุดนะคะเหมือนคนซื้อนั่นแหละค่ะ
ครับ
ไปดูผักค่ะผักเกาหลีสวยสวยค่ะสวยเหมือนคนมาซื้ออีกแล้วนะคะเนี่ย
นี่นะครับผัก
ขอจับหน่อยนะคะ ขอแอบจับหน่อยนะคะ สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ โอ้โห สวยมากเลย ไม่กล้ากินเนาะมันสวยมากเลยค่ะ มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศค่ะทรงแปลกๆไหมคะ ดูไกลนึกว่าพริกนะคะเนี่ยดูไกลนึกว่าพริกนะคะ
ครับ
ไปดูองุ่นค่ะไปดูองุ่นนี่ค่ะ น่ารักจังเลย เข้าปลากำเดียวนี่ ทั้งทั้งพวงเลยค่ะ
ครับ ไปคุณแม่
พวงละคำ
เราไปดูอย่างอื่นดีกว่าครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึง ล็อกของผู้หญิงแล้วนะครับ
ใช่มา มุ่งหน้ามาทางนี้ค่ะ พุ่นถูกกว่านะเจ้าเนาะ
อะไรอย่างครับ
ที่มาพุ่นเนี่ย เครื่องดื่มเนี่ยถูกกว่าที่นี่นะคะ ที่ออกมาค่ะ
ครับ
มันไม่ใช่แบบปลาค่ะปะ
ครับไป ได้หรือยังครับ
มีกล่องเดียวค่ะ
กล่องเดียวก็เอากล่องเดียวนะครับ
ไปหาก่อนนะคะ เดี๋ยวหาขนมก่อนนะ
หืม
เปลี่ยนสี
อะไรจะซื้อผงซักผ้าเหรอครับ
แม่แบบหก หกพันเก้า ข้าวหมูหัวไหนมันดีนะจ๊ะเราไม่รู้ค่ะว่ายี่ห้อไหนมันดีนะคะ แต่มันลดราคานะคะบ้านพาก็จะใช้มันลดราคานะ
ครับ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องนะครับ
ค่ะ
ครับ ดูน้องนภานะครับ ครับ เวลาซื้อของก็ต้อง พกถุงมาเองอย่างนี้แหละครับ นี่นะครับ จ่ายตังค์เองด้วย ครับ นี่ ใส่กระเป๋าครับ ใส่กระเป๋านะครับ เอ่อ ครับ
ห้องเรียบร้อยแล้วนะเจ้าโดยสวัสดิภาพนะคะทุกคน
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องแล้วนะครับ
ต้องละค่ะ
นะครับ น้องนภาก็
อ๋อชอบเป็นขนมนะเจ้า ขนมขนม นมของลูก ของคุณพ่อ
ครับ
นี่ของคุณลูก แล้วพาไปลงไอสีไผ่ อ่านี่นมนะคะนมนะคะ
ครับ นมนะครับ
ทั้งหมดวันนี้ก็เกือบแสนนะคะมาม่านะคะ
ช๊อปปิ้งประจำเดือนนะครับ
ค่ะ ก็ขนมนะคะ
นมนะครับ ขนมก็ไปกินตอนเบรกนะครับ
ผักนะคะผักนะคะ
ก็ซื้อผักมาด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ มาม่าครับครับ เตรียมไว้นะครับ
มีอะไรอีกเนี่ย โยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ต
เหมือนเดิมนะครับ น้องนภาก็ ไปซื้อขนมปังก่อนใช่ไหม
ถูกต้องค่ะขนมปังโอ๊ย
ปารีสนะครับ
มันแบนแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงเราก็กินอยู่แล้วนะครับ
อร่อยมากเลยนะคะขนมปารีสนะคะ
ไปร้านใกล้ปิดทีไรได้หมดไม่มีให้เลือกแล้วครับ
เจ้าได้จะอีกกะดีแล้วจ้าไปสีแดงั
คร บ
ดีเนาะ
งั้นคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้แล้วกันนะครับ คุณแม่ครับ
ค่ะ ทุกคนสู้ๆนะคะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า